Audio Jungle.
ก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้มาฟังโฮสต์เล่าข่าวกันนะครับโรบินฟานเฟอร์ซี่เทรนเนอร์ของฮีเรนวีนมองว่าตัวเองคงไม่มีโอกาสได้กลับไปทำงานกับอาร์เซนอลเมื่อมองจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต อดีตกองกลางทีมชาติเนเธอร์แลนด์ค้าแข้งกับปืนใหญ่นาน แปด ปี แต่กลับย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี สองพันสิบสอง สร้างความโกรธแค้นให้กับสาวกปืนใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีแรกกับปีศาจแดงที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกและมีเกมที่แข่งกับอาร์เซนอลต้องตั้งแถวปรบมือให้ยังเป็นภาพที่แฟนบอลจำไม่ลืม เมื่อถูกมองว่ามีโอกาสที่จะได้ทำงานที่อาร์เซนอลในอนาคตหรือไม่ ฟานเฟอร์ซี่ตอบว่าผมไม่คาดหวังว่าได้ทำงานกับอาร์เซนอลผมคิดว่าประตูบานนั้นปิดไปนานแล้ว มันเป็นเพราะการย้ายไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นคือสิ่งที่ผมมอง คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นในฟุตบอล มันยังคงเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนสำหรับพวกเขาไม่ใช่สำหรับผม และมันก็ละเอียดอ่อนมากๆเป็นพิเศษสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอล โอเคครับ ยังไงโฮสต์ขอฝากข่าวสารนี้ไว้ให้กับพี่ๆเพื่อนๆกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดใจและกดติดตามผมไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน